จะเนาะเล็กน้อย ปรุงก็ตักบ่
มาอีฝนก่อน
เออหอมเพลง
อือหือ อือหือ
อืม
แซ่บนัวเด้อนี่นี่นี่
อืมผักบักกะไล่หมดละ
อืมว้ามัน
กระป๊อกน้อย
เจ้าสิมีไล่เนี่ยว่าก็ได้อันสามสี่เส้นหนึ่ง
อยู่
กระป๊อกผักน้อยเนาะ
เอาอันโต๊ะกระต่ายไปเหี่ยงนานไหมมนตุมๆไปตั้งก็
เออเมื่อคืนนี้อ่ะเมื่อกี้ก็ลูกแดนเนาะ
เออ
เออเมื่อกี้ก็ลูกได้สิ
อืม
ก็รู้แต่
มะนาวบ่สินะก็ยังมัน คนว่ายามันเป็นไข้แหละ
คันฝนตกแห้งอันนั้นกิ๊กก็ลูกได้สินะ
ก็ลูกแ
ยาน
และอัน
ดก
อย่าล้างหรือบ่มีเหือบ่
็ดี
ล้างหมดเหือบ่ ไกลบ้าน
บ้านมีบ้านบ่มีเพราะว่าอัน
อีกิ๊กปุบ่กินน้ำเล่ง
บ่
นอนกิ๊กนอน
กันเขาก็บ่นอน
คนสัก แม่นแท้ถ้วยน้อยเนาะมากินเจียว
อืมแสบก็เนาะ
ฝึกไปลูกง่ายนะ
ว่าหน่อย
อืม มาใส่เจียวเนี่ยจุสินะสิเทรวมกันบอกครับคนไหนโอ้ทุกคนทุกคนโอ้ น่าอร่อย เป็นสูตรที่ห้าก็เคยเฮ็ดเนาะที่แบบ
พ่อบอกให้
พอละ
พอละ
ตักอัน อันนั้นแล้วจึง นี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน
มันคือน้ำลายเอือกเอือก มานั่งมานั่งเห็นไหม
มื้ออื่นแท้เขาจะบอกไปโรงเรียนเออมันดูน้ำต้นสอง
โอ้แม่มันหักซีบ่อันนั้นก็แม่
โอ้ยมือเดียวนึง
แล้ว
เออมือเดียวมันแห้งสิอันนั้น
เออไปโรงเรียนสิได้เห็นหนังสือมีหยัง
ก็บ่ได้เฮียนบ่คันมีผู้เอามันก็เอาไว้ให้เลยก็ดีหั่นแหละ เพราะว่ามันอันรสชาติ
มื่ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนเอ้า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 
เป็นก็ได้ เออ เพราะว่าผู้เพิ่นจำเป็นแล้วเพิ่นเอาไปแล้วเนาะ
ไปโรงเรียนสองสามมือเลยเอ็มแกงกระโบ
เอามันก็ปกติก็มันไปคือเฮาไปมื้ออื่นมันก็บ่อยากข้าวอยากน้ำมันก็
ขี้ละเฮอบ่ตุ
อืมขี้เล่นเฮียนบ่ขี้ก็
อืมน้ำคือกันบ่ค่อยกิน
ไม่ตูว่ามอยหมาแล่นใส่น้ำใส่เขา
อืมเออ
เอามันก็อันนั้นก็เจ้า
มามามาหุบหุบ
จุ่มก็เนาะ
ป่วยกูเสีย ป่วยกูเสียเป็นยัง
โอ้ยทุกคนเอาแจ่วใส่เลยเด้อ
ก็คือโบราณทุ่งแต่เจ้า
มักเผ็ดตื่มบ่
บ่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 
แก้วแก้ว
เบิ่งไหมทุกคน
แก้วตาดวงใจอีแม่บอก
บ่กินเผ็ ด นี่เป็นจังซี่เลยเสสวนบ้านเราบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
บ้านอันบ้านอันนอนค่ะเป็นตาต้นศาสตร์เขาเนาะ น้ามันนะ
แต่ศึกษาฉันบ่เลี้ยงลูก
ไม่ให้ให้มันนอนแล้วเอาอันโต๊ะกระต่ายไปเหี่ยงนานไหมมนตึมๆไปตั้งโต๊ะ
เออเมื่อคืนนี้อะเมื่อกี้ก็ลูกแดนเนาะ
เออ
เออเมื่อกี้ก็ลูกได้สิ
อืม มะนาวบ่สินะก็ยังมันคนว่ายามันเป็นไข้แหละ
คันฝนตกแห้งอันนั้นกิ๊กก็ลูกได้สินะมันยาน
ก็ลูกแดก
อย่าอัน อย่าล้างมันบ่มีเหือบ่ล้างหมดเหือบ่ไกลบ้าน
็ดี บ้านมีบ้านบ่มีเพราะว่า
อีกิ๊กปุบ่กินน้ำเร่ง
บ่
นอนกิ๊กนอน
มันเขาก็บ่นอนก็ไปกวนซั่นน่ะ
หนึ่งโมงอะโอ้ยว่ะ
แหน่แหน่สิไปทางไหนตังไปได้
อีกระยะแปดโมงห้าเก้าโมงอะไรเขาก็รอหาสินะยานอัน
แล้วหนึ่งโมงแล้วเธอปิดตูดมาพ่อแม่ก็ได้
เอามันบ่ได้เป็นเมีย
เอออีกกี่โทรไปก่อนเนาะเราเราแม่สิเออ
แล้วแต่เลยบ่ หนึ่งโมงแล้วเป็นแล้วแต่เลยบ่
เออ
<laughs> อีกกิ๊กโทรไป
เอามันเดาะตื้น
เออ
อย่า
นะ
ตอนบ่ได้ฮับเข้าใจว่าเข้าใจแล้วมันมันโทรไปนะ
บ่หนึ่งโมงให้ค่อยบ่มาแล้วค่อยบ่มาใดบ่มาฮับใดหนึ่งโมงน่ะ
เอา มันบ่ได้ให้หยังก็ฮู้แต่ว่าเบิ่งแม่เบิ่งแม่คำคิงดู
เออมันโทรมา
พ่อมันก็อยู่หั่นบ่
พอฮอดว่าคันให้ไปฮับแล้วมันให้อันตูสู้หูเด้อไปน่ะค่อยบ่ไปเด้อ
เออเหียเหีย คิงมันก็ซ้ำนี้บ่บ่มันมันบ่เป็นหยังบ่แม่
แล้ววันนี้แล้ววันนี้ยังมาให้ตูสูบ่เนี่ยเอา
บ่ฮู้แล้วบ่มาแล้ว
นี่ขึ้นบ่ออกหมดเอ้
แล้วเราสิไปเกี่ยวอย่างตูสูบ่เนี่ยเอาตูสูนอนก้นปืด
ย ขึ้นบ่ออกเอ้ยโอ้ขึ้นบ่ออกเอานั่ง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 
บ่ เนยบ่กินครอบๆบ่
เอาเอาจานน้อยให้มันอันนึงได้แหมมันเฮากินมันก็สิยากก่อเออ
กินครอบๆเอาเนาะ
กินเสฉวนเมื่อกี้แค่
ลูกสิกินครอบๆพอดอกเอานี่เนาะ
เออกินนำกันเนาะแม่
กินฮอทดอกบ่ เออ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 
เออบ่รู้จักนั่งบ่แม่เฮ้อ
ๆตูสูแฮฮูว่าอีมอนนอนน่ะอีกิ๊กกะป่วงแล้ววะเนี่ย
กินฮอทดอก กินเสสวนว้ายเสสวนเสียใจไว้ไว้เบิ่งทุกคนเบิ่งเบอร์บ่เลือดเลือดเซเมนเต็นเอาดูเลือดเลือดเซเมนเต็นนะแม่เอาไหมเอาไหมทุกคนเบิ่งไหมมันเป็นตาแซ่บอีหลีนะบ้าเป็นตาแซ่บแท้บ้าทุกคนเป็นตาแซ่บแท้
ยาอีกิ๊กบ่กุมมัน
อีกอัดอยู่บ่
อัดอยู่ทุกคนเป็นตาแซ่บแท้
อ่ะเนี่ย
อัดคลิปถ่ายคลิปอัน
อืม
มีซาวกุ้งมีอ่าซาวกิ๊ก
จิมมี่
จิมมี่โอ้ผักเล็กน้อยเนาะอือหือมา
พริกพริกอันนี้บ่ซอสติ
สดโมหูแล้วค่อยเอาจองค่อยอ่ะเบิ่งซาวกิ๊กเอาขาผักก็ด้วยเหีย
ไปไปนั่งอยู่หุ่นไปลูกหน่อยไป
มาเอาจองตักเลย
อืม
แซ่บบ่
ก็ซ้ำบ้านเฮาเท่านี้ล่ะ
โอ้นะซาวกิ๊กแม่นแท้ถ้วยน้อยเนาะมากินเจียว
อืมแซ่บก็เนาะ
ฝึกไปลูกง่ายนะ
ไว้หน่อย
อืม มาใส่เจียวเนี่ยจุสินะสิเทรวมกันบอกครับคนไหนโอ้ทุกคนทุกคนโอ้
มันค่อยเอาก่อนสักผัก
น่าอร่อยจังเลย
เอาไว้ก่อน
ไปคุยหน่อยเด้อเจ้าบ่เอาบ่แม่ให้ปื้มมาให้ไปเดียวจะเอาจานน้อยอืม
เอาไปนั่งขึ้นไปก่อน เอาพูละอันเนาะ
อือหือ อร่อยเวอร์
แซ่บเวอร์
อร่อยเวอร์ว่าไหม
เอาเอาผักใส่แล้วก็ปิดไฟไว้ก่อน ปิดไฟให้หยังเนาะ
อืมยัง เอาจ้องมาแม่เสียตักเนี่ย
อ่ะ ผักให้เอียนปรุง
ทุกคน
กุ๊กกิ๊ก ผักคือว่าน้อย
เอาอีเปื้อนเอาใส่น้อยดิสนะว่าสิได้อันนั้นหมดนั่นน่ะ
ตายตายตาย
เออก็ยังมันบ่เหมือน
อ่ะโคเลโคเล
บ่วงก็คือบ่ได้สนะ จากการเอาบ่วงมาน่ะ เออได้ละอันนี้
สี่
ล้างเอา
อือหือ เอาไปสดจ้ะเนาะ เล็กน้อย ปรุงก็ตักบอก
บ้านอีฝนก่อน
เออหอมเพลง
อือหือ อร่อยมากมายทุกคนมึงมาเบิ่งมาเบิ่งจานทับกินค่ะ
เรื่อง
<laughs> เบิ่งจานทับกิน สักกงกลาง จิมมี่ กำลังกำลังอ่ะมึงได้สักสักสัก
เออไอไอไอจิมีไปอยู่กาฬสินธุ์สั่น
โอ้เพีย ว้าว
ผักเปื่อยเอาไปหมดแล้วบ่จุจ่อง
อือหือ
อืม
แซ่บนัวเด้อนี่นี่นี่
อืมผักบักกะไล่หมดละ กระป๋อน้อย
ว้ามันอยู่
จะมีง่ายเนี่ยว่าก็ได้อันสามสี่เส้นหนึ่ง
กระป๋อผักน้อยเนาะ